สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์สำหรับ EP นี้เป็นของชาวลัคนาราศีพิจิก 3 เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี 2565 ดวงการงานการเงินความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์กันเยอะๆนะคะดวงการงานสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในตลอดทั้ง3เดือนนี้ถือว่าดวงวาสนาการงานค่อนข้างจะรุ่งพุ่งแรงเนื่องจากดาวการงานเดินค่อนข้างดีแต่อาจจะมีบางช่วงที่ดาวการงานติดขัดมีปัญหาไปบ้าง เริ่มจากตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนเป็นต้นมาดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพลาภะส่งผลทำให้ในเรื่องของโชคลาภผลประโยชน์ด้านการเงินจากการทำงานจะส่งผลในด้านดีมีเกณฑ์ได้กำไรจากการค้าขายการลงทุนการเก็งกำไร หรือใครที่เป็นพนักงานประจำก็มีโอกาสจะได้ในเรื่องของค่าคอมโบนัสหรือเงินพิเศษ และไม่แน่ในช่วงนี้มีโอกาสได้พิจารณาเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนด้วยนะคะแต่พอมาในช่วงของวันที่ 15 ตุลาคมไปจนถึง 17 พฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพการงานจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพวินาศต้องระมัดระวังเรื่องของงานนิดนึงค่ะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องงานและที่สำคัญคือเรือนภพอริจะมีดาวพระราหูเจ้าเรือนภพพันธุเล็งมา1 กับ 8 เป็นคู่สุริยคาตส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์จะโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังจากหัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่อยากให้ระมัดระวังตัวหากทำตัวเด่นเดี๋ยวจะเป็นภัยได้นะคะและพอมาในช่วงของวันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีดวงวาสนาการงานจะดียาวๆไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะเนื่องจากดาวพระอาทิตย์จะโคจรออกจากเรือนภพวินาศมาทับตัว ส่งผลทำให้ในเรื่องวาสนาการงานความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะมีเพิ่มเข้ามามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ต้องการที่จะริเริ่มอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเป็นช่วงที่ดวงการงานเปิดอย่างแท้จริงรวมไปถึงเรื่องของโอกาสด้านหน้าที่การงานการปรับเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆก็มีโอกาสได้รับการพิจารณาในช่วงนี้ด้วยส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ที่ธุรกิจการงานจะเติบโตก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จและยิ่งมาในช่วงของวันที่ 16 ธันวาคมไปจนถึงสิ้นปี ดาวพระอาทิตย์จะโคจรอยู่ที่เรือนภพการเงินทำให้ในเรื่องของผลประโยชน์ผลตอบแทนผลกำไรด้านการลงทุนจากการทำงานจะมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำช่วงนี้ดวงการงานการเงินจะรุ่งพุ่งแรงหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโอกาสสำเร็จสมหวังในเรื่องการงานการเงินเข้ามานะคะอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกที่เป็นราศีแห่งนักสู้หลังจากนี้เหมือนเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลกำไรจากการที่เราทำงานหนักมาตลอดทั้งปี 2565 เลยค่ะ ดวงการเงินชาวลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลักซึ่งแน่นอนว่าดาวพฤหัสเจ้าเรือนภพการเงินยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพปุตตะได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดาวจะส่งพลังเรื่องของความมั่นคงความสำเร็จความสมหวังทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกยังคงมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการหาเงินหาทองเรื่องของผลประโยชน์กำไรการเงินต่างๆในตลอดทั้ง3เดือนนี้ค่อนข้างดีแต่ทีนี้เมื่อเมขลาพยากรณ์พูดแบบนี้แล้วหลายคนก็อาจจะมีคำถามมาว่า อาจารย์ทำไมคำทำนายดีจังเลยแต่ชีวิตจริงทำไมยังไม่ได้ดีเหมือนที่อาจารย์พูดเลยซึ่งจริงๆตรงนี้จะมีเหตุผลอยู่ว่าดาวพฤหัสเจ้าเรือนภพการเงินหลักจะมีการเดินโคจรวิปริตพักองศาถอยหลังตั้งแต่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาและถอยหลังไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมส่งผลทำให้ความสำเร็จความสมหวังของชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องการเงินจะมีการถูกเลื่อนถูกผลัดออกไปเนื่องจากดาวการเงินเดินถอยหลังทำให้การเงินอาจจะไม่เป็นดั่งใจสิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่คาดหวังก็อาจจะสมหวังยากหน่อยแต่ถึงอย่างไรไม่มีดาวอะไรเป็นศัตรูมาเบียดเบียนดาวการเงินและไม่ได้ตกเรือนภพอริมรณะวินาศแต่อย่างใด ย่อมทำให้ในเรื่องการเงินไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาใหญ่ๆจริงๆเนี่ยไม่มีมารบกวนอย่างแน่นอนแต่มันอาจจะเกิดความล่าช้าการตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องของการเงินเข้ามาเท่านั้นเองค่ะ แต่หลังจากวันที่ 2 ธันวาคมเป็นต้นไปดาวพฤหัสจะเลิกพักองศาเดินถอยหลังแล้วจะทำให้ในเรื่องการเงินสิ่งที่รอคอยสิ่งที่หวังจะกลับมาได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรที่เคยคิดว่าแย่ก็จะกลับมาดีสำเร็จโดยเฉพาะในช่วงของต้นปีหน้าตั้งแต่มกราคม 2566 ดวงการเงินจะรุ่งพุ่งแรงเนื่องจากดาวพฤหัสจะมีการโคจรค่อนข้างดีและมีการเสริฐองศาเดินเร็วในบางช่วงทำให้เรื่องของการเงินจะมีเข้ามาแบบรวดเร็วกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอย่างไรช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงคิดเตรียมตัวก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกสำเร็จสมหวังในเรื่องเงินทุกๆท่านเลยนะคะ ดวงความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองเริ่มตั้งแต่วันที่1ตุลาคมไปจนถึง21ตุลาคมดาวพระศุกร์ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพลาภะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักโดยเฉพาะคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วมีเกณฑ์ที่แฟนคนรักคู่ครองจะอุปถัมภ์เราเกี่ยวกับเรื่องการเงินเป็นช่วงที่จะช่วยเหลือ support กันหากมีปัญหาด้านการเงินควรปรึกษาแฟนหรือคนรักคู่ครองดูนะคะจะได้รับการแก้ไขแน่นอนค่ะ ส่วนสำหรับใครที่โสดเลยช่วงนี้ดวงความรักดาวความรักมาอยู่เรือนภพโชคลาภชาวลัคนาราศีพิจิกเอาจริงๆก็ค่อนข้างจะมีเสน่ห์โดยเฉพาะคนที่โสดสนิทมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบคุณและคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ทำงานหาเงินเก่งมีฐานะทางการเงินที่สูงกว่าคุณแต่พอมาในช่วงของวันที่21ตุลาคมไปจนถึง4พฤศจิกายนช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกดาวความรักจะไปตกเรือนภพวินาศทำให้ในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วต้องระวังเรื่องของบุคคลที่3มือที่3ความน้อยเนื้อต่ำใจความไม่เข้าใจกันจะมีเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีพิจิกวุ่นวายใจหรือว่าปวดหัว ส่วนสำหรับคนโสดเลยช่วงนี้ดาวความรักตกเรือนภพวินาศก็อาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีเกี่ยวกับความรักมากนักต้องระวังการเข้าไปเป็นมือที่3บุคคลที่3ของคนอื่นด้วยนะคะแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่14พฤศจิกายนเป็นต้นไปช่วงนี้ดาวความรักมาทับตัวทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์จะมีคนมาแอบชอบมาแอบรักมีโอกาสโดนสารภาพรักได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวซึ่งเกณฑ์จังหวะนี้ดาวความรักมาทับตัวไม่ว่าคุณจะขยับไปทางไหนก็จะเนื้อหอมเป็นพิเศษมีคนเข้ามาสนใจมาชอบคุณค่อนข้างเยอะ ยังไงก็เลือกให้ดีๆระวังเรื่องของรถไฟชนกันไว้ด้วยนะคะและพอมาในช่วงของวันที่8ธันวาคมเป็นต้นไปดาวความรักจะโคจรมาอยู่เรือนภพการเงินส่งผลทำให้ความรักก็จะสดใสมีความสบายอกสบายใจใครที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับคนรักโดยเฉพาะคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้ความรักก็จะกลับมาสดใส จะอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันในเรื่องการทำมาหากินเรื่องของการหาเงิน ส่วนสำหรับคนที่กำลังโสดช่วงนี้ค่อนข้างจะผลิดอกออกผลมีความสุขสมหวังในเรื่องความรักส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมาก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ